ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 10 อันดับเหรียญเก่าเหรียญยอดนิยมและเหรียญหายากของพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง พระเหรียญมีการจัดสร้างมานานนับร้อยกว่าปี นับแต่มีการจัดสร้างมาในประเทศไทยและได้มีการบันทึกไว้ โดยการจัดสร้างเป็นที่ระลึกให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพบูชาในตัวพระอาจารย์ บ้างก็จัดสร้างให้ผู้ที่มาร่วมทำบุญในโอกาสต่างๆที่ทางวัดได้จัดขึ้น เช่นสร้างเสนาศาสนะ เพื่อสืบทอดพุทธศาสนา และเพื่อให้ลูกศิษย์พกติดตัวจะได้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ และมีความเชื่อในเรื่องของพุทธคุณของพระอาจารย์ที่ตัวเองเคารพนับถือด้วย จนเกิดประสบการณ์และความนิยมขึ้นในกลุ่ม และขยายวงออกจนถึงระดับวงกว้างขึ้น และทำให้มีราคาเช่าหาแลกเปลี่ยนบูชาสูงขึ้นเรื่อยๆและหายากขึ้นทุกวัน บางเหรียญหาดูและหาชมได้ยากมากในปัจจุบัน และนี่ก็คือ 10 อันดับเหรียญเก่าเหรียญยอดนิยมเหรียญหายากและมีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง อันดับที่ 1 เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยออกวัดบ้านปางจังหวัดลำพูน เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นเหรียญรูปไข่เป็นเหรียญที่สร้างหลังท่านมรณภาพที่เรียกกันว่าเหรียญตายชุดแรกจะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2482 ออกโดยวัดราชบพิตรได้ให้ร้านอมราพรแกะบล็อกและเข้าพิธีพุทธาภิเษกพร้อมกับวัตถุมงคลของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระเจ้าบรมเธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2481 ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปไข่หูเชื่อมด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยหน้าตรงครึ่งองค์ด้านขวาจารึกอักษรไทยอ่านว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยด้านซ้ายจารึกอักษรล้านนาอ่านว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยส่วนด้านล่างจารึกปีที่จัดสร้างคือ 2482 ด้านหลังเหรียญด้านบนเป็นยัน5ถัดลงมาเป็นอักขระยัน4แถวเหรียญรุ่นนี้แบ่งย่อยออกเป็น2พิมพ์คือพิมพ์2ชายและพิมพ์3ชายโดยให้ดูที่ข้อมือซ้ายจะมีขีดคล้ายชายจีวร2เส้นถ้าเป็นพิมพ์3ชายที่ข้อมือซ้ายก็จะมีขีดคล้ายจีวร3เส้นส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไปจนถึงหลักล้านก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่2เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2469 นับเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาและคณะกรรมการวัดได้ขออนุญาตท่านจัดสร้างเพื่อแจกจ่ายเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์ในการสร้าง พระมณฑปเพื่อประดิษฐานพระพุทธบาทจำลอง จัดสร้างขึ้นทั้งสิ้นมีด้วยกันสองเนื้อก็คือเนื้อเงินและเนื้อทองแดง ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่หูเชื่อมยกขอบเป็นเส้นลวดนูนโดยรอบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พิมพ์ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ขาวครึ่งรูป ด้านล่างเป็นโบแถบภายในระบุปีพ.ศ.ที่สร้างคือพ.ศ. 2469 ส่วนพิมพ์ด้านหลังตรงกลางเป็นยันตรีนิสิงเห ด้านล่างระบุชื่อวัดหลักสี่ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญพระเกจิคณาจารย์อีกเหรียญหนึ่งที่นับเป็นเหรียญเก่าแก่และได้รับความนิยมสูงในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์และถือว่าเป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งอีกด้วย และได้รับความนิยมมายาวนาน ถ้าถามว่า หายากขนาดไหนก็ต้องบอกว่าเป็นรองแค่เหรียญของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังและเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเท่านั้น ซึ่งเหรียญสวยๆมีราคาเช่าหาบูชาแตะหลักล้านแล้วทุกวันนี้เพราะถือว่าสร้างรุ่นเดียว ในสมัยนั้นทำบุญ1 บาทจะได้รับเหรียญทองแดงไป1เหรียญ ทำบุญ2 บาทจะได้รับเหรียญเงินไป1เหรียญ แต่จำนวนการสร้างนั้นไม่มีการบันทึกไว้ชัดเจนว่าจำนวนเท่าไร อันดับที่3เหรียญหลวงปู่จันทร์จันทโชติวัดนางหนูจังหวัดลพบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2478 หลวงปู่จันทร์ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังสมัยสงครามอินโดจีนต่อถึงสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นที่กล่าวขานและเลื่อมใสศรัทธาสืบมาจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวลพบุรีและนักนิยมสะสมพระเครื่องบรรดาวัตถุมงคลของหลวงปู่จันทร์ซึ่งล้วนเป็นที่ปรารถนาของสาธุชนหรือ เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่จันทร์ปี 2478 สร้างแจกเป็นที่ระลึกในการจัดสร้างศาลาวัดนางหนู นับเป็นเหรียญยอดนิยมที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเหรียญประจำจังหวัดลพบุรี ที่มีความต้องการและเสาะแสวงหาอย่างสูง ด้วยเป็นเหรียญรุ่นแรกและรุ่นเดียวของท่านนั่นเอง เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่จันทร์เท่าที่พบเป็นเนื้อทองแดงลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่กลมหูในตัว ด้านหน้าเหรียญยกขอบเป็นลวดแบน ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงปู่จันทร์ครึ่งองค์ หน้าตรงมีอักษรไทยโดยรอบว่า หลวงพ่อจันทร์อายุ 83 ปี พระจันทโชติ ด้านหลังเหรียญเป็นหลังเรียบ ตรงกลางเป็นอักขระขอมณเฉลียวเพชร ขึ้นยอดเป็นอุณาโลม แล้วล้อมด้วยอักขระขอม3ตัวว่า อิสวาสุ โดยรอบ เหรียญจารึกอักษรไทยว่า ให้เป็นที่ระลึกในงานฉลองศาลาพ.ศ. 2478 ปัจจุบันหาดูหาเช่าได้ยากยิ่ง สะสมราคาถ้าสภาพสวยสมบูรณ์ก็แตะหลักแสนนานแล้ว รุ่นนี้มีบล็อกหน้าพิมพ์เดียว ส่วนบล็อกหลังมีถึง3พิมพ์ ต้องศึกษาและพิจารณาจุดตำหนิให้ดี อันดับที่ 4 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อย บางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2459 หลวงพ่ออยู่วัดบางน้อย ท่านเป็นพระคณาจารย์ยุคเก่าแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กอง แม้แต่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมยังให้ความเคารพนับถือท่าน ครั้นเมื่อหลวงปู่อยู่มีอายุครบ 70 ปี เมื่อปีพ.ศ. 2459 บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายได้ขออนุญาตท่านหล่อรูปเหมือน และสร้างเหรียญปั๊มรูปเหมือนขึ้นเป็นที่ระลึก การสร้างเหรียญปั๊มรูปเหมือนในครั้งนี้ได้จัดสร้างขึ้นมา2เนื้อด้วยกันก็คือ เหรียญปั๊มรูปเหมือนเนื้อเงิน และเหรียญปั๊มรูปเหมือนเนื้อทองแดง ลักษณะของเนื้อทองแดงจะออกไปทางสำริดเล็กน้อย ด้วยมีส่วนผสมของฝาบากและเหรียญสตางค์มาหล่อหลอมรวมกัน โดยทำเป็นเหรียญรูปไข่หูเหรียญเชื่อม ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่อยู่นั่ง เต็มองค์ในท่ามารวิชัย ผ้ารองนั่งเป็นฐานบัวชั้นเดียว ตรงใต้ฐานเป็นเลขปีที่สร้างคือ 2459 พร้อมอักขระขอมด้านบนว่า อุทธังอโท ด้านหลังของเหรียญเป็นยันมหาอุดและอักขระนะขนาบทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ส่วนด้านบนเป็นอักขระอุและอักษรไทยว่า วัดน้อย ด้านล่างเป็นอักษรขอมอ่านว่ามะอาอุ ในพิธีปลุกเสกเป็นไปอย่างเข้มขลังในอุโบสถวัดบางน้อย โดยมีเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกกันหลายรูป เช่นในคืนแรกของพิธีหลวงพ่อรุ่งวัดดอนยายหอม ที่ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปลุกเสก คืนที่สองหลวงพ่อแท่นวัดป่าแป้นปลุกเสก และคืนที่สามหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมก็ร่วมปลุกเสกนับเป็นพิธีเข้มขลังมาก ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไปก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 5 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนจังหวัดกาญจนบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2463 หลวงพ่อม่วงจันทสโรวัดบ้านทวน เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สร้างเมื่อหลวงพ่อม่วงท่านได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์ โดยบรรดาศิษยานุศิษย์และผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา ได้แสดงมุทิตาจิตทำบุญฉลองเป็นงานใหญ่ โดยอายุของท่านในขณะนั้นก็ชรามากจึงได้ออกเหรียญรูปไข่เป็นรูปท่านครึ่งองค์ห่มจีวรรดไหล เหรียญหลวงพ่อม่วงนั้นมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์ก็คือพิมพ์หน้าแก่และพิมพ์หน้าหนุ่ม ลักษณะเป็นเหรียญทรงรูปไข่ปั๊มขอบกระบอกหูเชื่อม ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อม่วงครึ่งองค์ด้านล่างเป็นโบแถบมีข้อความว่าพระครูสิงคิคุณธาดา ครึ่งบนมีอักขระขอม16ตัวส่วนด้านหลังเหรียญมีข้อความว่าที่ระลึกอุปชาวัดบ้านทวนและมีอักขระขอม เหรียญของหลวงพ่อม่วงมีคนนิยมมากมีประสบการณ์ในทางมหานิยมและแคล้วคลาดอันตรายเรื่องอยู่ยงคงกระพันชาตรีก็มีคนเห็นฤทธิ์มามากเหนียวดีจริงๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญยอดนิยมที่หายากมากๆด้วยความที่เป็นเหรียญรุ่นเก่าออกมานานมากแล้วจึงมีคำขวัญกล่าวว่าใครมีเหรียญวัดบ้านทวนใครมากวนก็ไม่ต้องกลัว เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อม่วงนี้จึงเป็นที่เสาะแสวงหากันโดยทั่วไปของนักนิยมสะสมพระเครื่อง ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไปก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 6 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนอกกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2477 หลวงพ่อพุ่มท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนอกมีกิตติศัพท์ทางด้านพุทธาคมเป็นที่เลื่องลือในด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดและมหาอุด ท่านมักสร้างอภินิหารต่างๆให้เป็นที่ปรากฏอยู่เป็นเนืองนิดทำให้วัตถุมงคลที่ท่านสร้าง ล้วนเป็นที่นิยมสะสมและแสวงหาอย่างกว้างขวางตลอดมา โดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อพุ่ม ซึ่งเป็นที่ต้องการและแสวงหาของบรรดานักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์อย่างสูง เหรียญหลวงพ่อพุ่มรุ่นแรกสร้างจำนวนประมาณ 1,000 เหรียญเพื่อแจกเมื่อครั้งที่หลวงพ่อพุ่ม อายุครบ 77 ปี ลักษณะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรูปไข่ค่อนข้างกลม หูเชื่อม ขอบเหรียญด้านหน้าและด้านหลังยกสูงเป็น2ชั้น ชั้นนอกเป็นเส้นหนา ชั้นในคล้ายเส้นลวดเล็กๆซ้อนอยู่ พิมพ์ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อพุ่มครึ่งองค์หน้าตรง ไม่มีอักขระอื่นใด พิมพ์ด้านหลังเป็นรูปยันน้ำเต้าทองอยู่ใต้อุณาโลม มีหยักรอบอุณาโลม5หยักหมายถึงพระเจ้า5พระองค์คือ นะโมพุทธายะ ส่วนอักษรที่อยู่ในยันน้ำเต้าทองตัวถัดลงมาก็คือตัวนะ มีลักษณะเป็นเส้นราก จากหางมาปิดตัวเองซึ่งเรียกกันว่าณปิดณร้อมณกัน เป็นยันที่ใช้ทางมหาอุดแคล้วคลาดและป้องกันพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ส่วนด้านล่างสุดมีอักขระ3ตัวคือมะอาอุ หมายถึงพระรัตนตรัยโดยเหรียญหลวงพ่อพุ่ม วัดบางโคนอกรุ่นแรกนี้ สามารถแบ่งออกได้เป็น2พิมพ์ก็คือเหรียญหลวงพ่อพุ่ม พิมพ์นิยมยันจรดขอบหรือพิมพ์อู่ชิดและเหรียญของหลวงพ่อพุ่มพิมพ์อู่กลาง ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญหลวงพ่อพุ่มก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไป ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 7 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2483 พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคอีสานนั้นมีมากมายหลายรูป แต่สำหรับหลวงปู่ดีโลดหรือพระครูดีโลดนั้นชาวอีสานทุกคนต้องรู้จักและให้ความเคารพศรัทธาอย่างสูง โดยเฉพาะชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดนครพนม เพราะท่านเป็นพระเกจิผู้มีคุณูปการต่อบวรพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนอย่างสูง หลวงปู่ดีโรจน์เป็นสมญานามของพระครูวิโรจน์รัตโนบลหรือหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเป็นชาวอุบลราชธานีโดยกำเนิด ท่านเกิดที่ตำบลในเมืองอำเภอเมือง เมื่อปีพ.ศ. 2396 ในปีพ.ศ. 2483 ก่อนที่หลวงปู่รอดท่านจะมรณภาพเพียง1 ปี ทางราชการต้องการบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนม โดยมอบหมายให้หลวงวิจิตรวาทการเป็นผู้ดูแล ซึ่งท่านได้ทราบเรื่องราวและผลงานของหลวงปู่รอดและมีความศรัทธาอย่างมาก จึงได้ขออนุญาตท่าน ในการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกขึ้น2แบบก็คือ เหรียญรูปเหมือนของหลวงปู่รอดและเหรียญพระธาตุพนมช่วยชาติ ซึ่งหลวงปู่รอดท่านทำพิธีปลุกเสกด้วยตนเอง เหรียญรูปเหมือนของหลวงปู่รอดนั้นได้มอบให้ทางวัดทุ่งศรีเมือง ส่วนเหรียญพระธาตุพนมช่วยชาติ มอบให้ทางวัดพระธาตุพนม เพื่อแจกเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้บริจาคทรัพย์ร่วมซ่อมแซมองค์พระธาตุพนม และกว่าการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนมจะเสร็จสิ้นลงได้ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ แต่ด้วยความวิริยะอุตสาหะและบุญบารมีของหลวงปู่รอด การบูรณะองค์พระธาตุพนมก็สำเร็จลงในที่สุดนับเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่มาก สำหรับเหรียญรูปเหมือนของหลวงปู่รอดปี 2483 จัดสร้างมีเนื้อทองแดง เนื้อสำริดและเนื้อกระไหลเงินกระไหลทอง ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่หูเชื่อม ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่รอดนั่งสมาธิเต็มวงเหนืออาสนะ มีอักขระขอมด้านซ้ายขวา ด้านหลังมีอักขระขอมสี่แถว ประการสำคัญก็คือ ถือเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกของหลวงปู่รอดที่ท่านปลุกเสกด้วยตนเอง จึงนับเป็นเหรียญอันทรงคุณค่าทางด้านจิตใจ ซึ่งมีพุทธคุณปรากฏเป็นเลิศในด้านเมตตามหานิยม ทำให้ได้รับความนิยมอย่างสูงในภาคอีสานและตลอดจนแวดวงนักนิยมสะสมเหรียญคณาจารย์ ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไปก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 8 เหรียญสิริจันโทข้างนาคพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันสิริจันโท วัดบรมนิวาสปทุมวันกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2466 หลวงปู่จันทร์สิริจันโทท่านเป็นปรมาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน พระอาจารย์ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตให้ความเคารพเป็นอย่างมาก ท่านเจ้าประคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์และท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล องค์ท่านทั้งสองเป็นสัตตบุรุษ ผู้เป็นพระหูสุดดำเนินตามหลักอริยวงศ์อริยประเพณีเป็นลำดับมาทั้งเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ประเสริฐทรงธรรมทรงวินัยที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ให้ความเคารพเลื่อมใสอย่างหนักแน่นและเทิดทูนพระอาจารย์ทั้งสองอย่างสูงสุด การสมาคมและการอยู่ร่วมกันระหว่างท่านพระอาจารย์มั่นกับท่านพระอาจารย์ทั้งสองตามสมัยและตามโอกาสเป็นการอยู่ร่วมกันที่อาศัยความเคารพนับถือตามฐานะเป็นหลัก เมื่อครั้งพระอาจารย์มั่นมาพำนักในพระนครได้มีโอกาสศึกษาธรรมอยู่กับพระอาจารย์จันทร์อยู่เนืองๆ พระอาจารย์จันทร์สิริจันโทท่านเป็นนักปราชญ์ผู้ฉลาดปราดเปรื่องทั้งด้านปริยัติและในด้านปฏิบัติ มีปฏิภาณโวหารอันคมคาย ท่านพระอาจารย์มั่นท่านมีความเลื่อมใสเคารพบูชา ท่าน อุบาลีคุณูปาจารย์เป็นอย่างสูงและคุ้นเคยดุจญาติ เหรียญรุ่นแรกของท่านหรือเหรียญหัวพญานาคอยู่บนจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2466 โดยด้านหน้าเหรียญข้างตัวท่านมีพญานาคอยู่2ตัว โดยหลวงปู่นั่งสมาธิเต็มวงบนฐานรองนั่ง ด้านล่างเป็นฉายาของท่านคือสิริจันโท ส่วนด้านหลังเป็นยันห้า เหรียญเป็นเหรียญห่วงเชื่อมข้างกระบอกถือว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมหายากอีกเหรียญที่นักนิยมสะสมเหรียญคณาจารย์ ต่างเสาะแสวงหา ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไป ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 9 เหรียญหลวงปู่เหมือนวัดโรงหีบจังหวัดปทุมธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2483 ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน หลวงปู่เหมือนเป็นเกจิอาจารย์มอญผู้มีวิชาอาคมแก่กล้ามากท่านหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้าน ทำน้ำมนต์ท่านโด่งดังมากใครโดนคุณไสยเสนียดจันไรเคราะห์ไม่ดี มาขอรดน้ำมนต์จากท่านเป็นต้องหายปิดทิ้งทั้งหมด เมื่อปีพ.ศ. 2483 ท่านได้สร้างหอสวดมนต์ขึ้นมาหลังหนึ่งจึงได้ออกเหรียญรุ่นแรกเพื่อสมนาคุณแก่ผู้บริจาคปัจจัยสมทบทุนในการก่อสร้าง เหรียญรุ่นนี้มีรูปหลวงปู่นั่งสมาธิเต็มองค์มีชื่อท่านจารึกว่าอธิการเหมือน ไม่มีชื่อวัดหรือชื่อจังหวัด ด้านหลังมีรูปยันและอักขระขอม ล่างสุดมีตัวหนังสือพ.ศ. 2483 ส่วนใหญ่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกับดำซึ่งนิยมเช่าหากันเป็นเนื้อสำริด ที่เป็นเนื้อทองแดงจริงก็มีน้อยมาก เหรียญรุ่นนี้ เป็นเพียงรุ่นเดียวที่ออกในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ โดยด้านหน้ามีเพียงแม่พิมพ์เดียวส่วนด้านหลังมีสองพิมพ์คือ พิมพ์หางชิดนิยมกับพิมพ์หางห่าง โดยดูจากหางเลข2ไทยตรงพศ ด้านหลังกับหางตัวสอสลาที่บ่งบอกถึงความชิดความห่าง ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 10 เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านหนุยวัดอัมพารามหรือวัดม่วงจังหวัดสุราษฎร์ธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2479 วัดอัมพารามคนทั่วไปนิยมเรียกว่าวัดม่วงมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ความจริงแล้วมีชื่อเรียกเต็มๆว่าวัดมะม่วง แต่ภาษาปากใต้นิยมพูดกันสั้นๆว่าวัดม่วง สาเหตุเนื่องมาจากมีต้นมะม่วงอยู่ในบริเวณวัดมากนั่นเอง พ่อท่านหนุยสุวรรณโนหนึ่งในพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำตาปี เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกของท่าน เป็นหนึ่งในสุดยอดเหรียญเบญจภาคีเหรียญยอดนิยมของเมืองสุราษฎร์ธานี ซึ่งขาดไม่ได้สำหรับนักนิยมสะสมพระเหรียญเกจิคณาจารย์ของเมืองใต้ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างแจกในงานทำบุญวันเกิด 78 ปีของท่านเมื่อปีพ.ศ. 2479 ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปท่านครึ่งองค์พร้อมตัวหนังสือล้อมรอบ ส่วนด้านหลังเป็นยันรูปเสือ สัญลักษณ์ของปีขานซึ่งเป็นปีเกิดของท่าน ประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้มีที่กล่าวขานกันมานานเรื่องคงกระพันมหาอุด ส่วนที่มีการจัดสร้างที่พบเจอก็มีเนื้อทองแดงและเนื้ออาปาก้า ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไป ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ ครับและนั่นก็คือ 10 อันดับเหรียญเก่าเหรียญยอดนิยมเหรียญหายาก ที่มีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง โดยการจัดสร้างเป็นที่ระลึกให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพบูชาในตัวพระอาจารย์บ้าง จัดสร้างให้ผู้ที่มาร่วมทำบุญในโอกาสต่างๆ ที่ทางวัดได้จัดขึ้น สร้างเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อให้ลูกศิษย์ พกติดตัวระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์อยู่เสมอ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ